สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับเหมือนเดิมนะครับเจอกันเหมือนเดิมกับช่องสีชมพูนะครับกับแอดมินนะครับก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็เลือกโพยเน้นๆมาให้นะครับโดยที่ โพยในช่องลงไปเยอะ <laughs> แบบพี่แอดมินคิดว่าทำไม่ได้ไม่กี่คลิปนะ งวดหนึ่งงวดหนึ่งทำแค่ไม่กี่คลิปนะครับเพราะว่า ขี้เกียจเอาไม่ใช่ <laughs> ก็คิด เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโพยที่ลงคือโพยที่เลือกแล้วว่าน่าจะออกนะครับเลือกออกน่าจะออกอะไรที่มันไม่เตะตามีคิดไม่คิดไม่ออกก็ไม่ลงนะ <laughs> เรายิงเราไม่ลงเราไม่ลงเราอะไรที่แบบคิดว่า อ่ะโป๊ะป้าถูกโป๊ะป้าโป๊ะป้าน่ะอ่ะลงนะครับหรือว่าเลขสามตัวนี่มันชอบเลขสามตัวมากชอบเลขชอบเลขสามตัวเพราะว่าถูกมันได้เยอะ <laughs> เราก็ได้เรื่อยๆเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย คือ เจ้าดังๆเจ้าแม่เนี่ยให้ให้แม่นมากเลยนะให้แม่นมากเลยคือแบบ เดี๋ยวสลับกันถูกสามตัวเดี๋ยวเจ้านั้นถูกสามตัวเจ้านี่ถูกสามตัวเอาถ้าซื้อทุกเจ้าเนี่ยเอาผมได้แน่ๆเลยนะฮะ ถ้าถ้าได้ตรงๆนะถ้าโตโตก็ได้สักระดับหนึ่งแหละอ่ะ อ่ะของอาจารย์นันอาจารย์นันนี่ก็ถือว่าหลุดมาหลายหลายหลุดมันพอสมควรนานพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาเข้าก็จะเข้าแบบโป๊ะปะโป๊ะปะได้เลยเหมือนกันนะครับอ่ามาดูกันนะครับว่าสามตัวมีอะไรบ้างนะครับเลขตัวเน้นของอาจารย์นันสิบหกชุดก็เข้าคือตอนที่เข้าก็เข้าเรื่อยๆอยู่นะเข้าแบบเข้าโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่เหมือนกันนะอืม อ่ะหนึ่งสี่หกนะครับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้านะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้านะครับแล้วก็ศูนย์สี่หกศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดแล้วก็ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้านี่เลขอั้นเลยนะครับอั้นแบบอั้นหนักที่สุดเลยนะครับในในเลขสามตัวนะเลขสามตัวนะครับ แต่ถ้าสองตัวนี้จะอั้นสามแปดแปดสามอยู่นะณตอนนี้นะครับผม อ๋อแล้วก็ศูนย์ห้าหกนะครับศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าเก้านะครับนี่คือภาพรวมของสิบหกชุดของอาจารย์นันนะครับซึ่งเข้าอยู่เรื่อยๆนะเข้าอยู่เรื่อยๆน่าสนใจเหมือนกัน อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับสามตัวแต่ว่ามันแบบมันก็มันเน้นศูนย์กับหนึ่งเนาะเนี่ยมันเน้นศูนย์กับหนึ่งนะ ยืนที่ศูนย์กับหนึ่งไว้เลยหลักร้อยนะครับแล้วก็สี่กับห้าในหลักหน่วยนะครับแล้วก็เอ่อ ไอ้อสี่สี่กับห้านี่หลักสิบนะครับแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยอยู่ในหลักรอหลักหลักหน่วยหลักหน่วย อ่าคือยืนประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าศูนย์สี่เก้าก็ถือว่าอั้นแล้วนะถ้าใจในนี้นะมินชอบตัวไหนไหมอืม อืมก็ชอบศูนย์สี่เก้าแหละแต่ว่าด้วยความที่ศูนย์สี่เก้าเนี่ยมันเป็นตัวอั้นแล้วตัวอั้นสามตัวไม่ค่อยออกเลยแทบจะไม่ออกเลยน่าจะยี่สิบงวดยี่สิบงวดเท่านี้จำได้นะไม่ออกเลยนะไม่ออกเลยตัวที่อั้นตัวแรกอะ ในพวกอะไรอั้นหนักๆตัวแรกไม่ออกเลยจริงๆคือมันจะเป็นตัวรองๆไปอะไรอย่างเงี้ยตัวที่ออกจะเป็นตัวรองๆตัวแบบ ดังที่หลังมาที่หลังแล้วว่าไม่อั้นอ่ะคือตัวหนักสุดอ่ะไม่ค่อยอั้นเลยไม่ค่อยอั้นเลยนะครับ มันตั้งแต่ยุคของแม่แม่น้ำหนึ่งแล้วอ่ะตอนช่วงนู้นอ่ะไม่อั้นนะไม่อั้นนะอืม อ่ะมาดูสองตัวกันบ้างนะลืมดูสองตัวแล้วเมื่อกี้เออสี่หกสี่เจ็ดนะครับสี่แปดสี่เก้านะสี่เก้าก็ชนกับคู่โต๊ดบนเหมือนกันนะครับแล้วก็ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะห้าเก้าก็สวยเหมือนกันนะอ่าสี่เก้านี่ชนกับคู่โต๊ดบนตัวนี้เนาะที่แบบเข้ามาหลายงวดนะเข้ามาหลายงวดนะครับผมอืม ตัวที่เอบินชอบก็น่าจะเป็นสี่เก้าแหละอ่าเป็นสี่เก้าก็เป็นคิดว่าคิดว่ามีโอกาสออกอาจจะออกล่างก็ได้บนก็ได้ สี่เก้าเก้าสี่เนี่ยถ้าในบรรดาเลขของอาจารย์นันทั้งหมดนะเอบินชอบสี่เก้าที่สุดนะแล้วก็แนวโน้มเป็นสี่ศูนย์ได้เหมือนกันนะสี่ศูนย์เนี่ยสี่ศูนย์สี่เก้าเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนกับมีสี่ศูนย์อยู่นะในตัวคู่คู่บนอ่ะสี่ศูนย์สี่เก้ายังชอบอ่ะอ่ะชอบชอบมากๆถ้าเกิดเทียบกับสองคนเนี่ยผมคิดว่า ชอบตัวสี่เก้ากับสี่ศูนย์ อืมก็จะจัดไปเถอะนะ <laughs> ได้แค่สองตัวจัดไปเถอะนะครับอืม อ่ะแต่ว่าสรุปอีกนึงนะครับก็คือแต่ว่าตัวเน้นของมีก็คือตัวนี้นะมียังเลือกอยู่นะครับว่าเอาตัวไหนดีเพราะว่ามันน่าจะไม่อั้นแหละตอนเนี้ยอืม แต่แปดสามเนี่ยมีน่าจะตัดออกเพราะว่ามันอั้น ไอ้มีค่อยชอบไม่ค่อยชอบซื้อตัวอั้นตัวแรกเท่าไหร่เพราะไม่เคยออกเลยนะครับ คือแบบตัวอันแรกๆอ่ะไม่ค่อยออกเลยนะครับก็เลยอ่ะช่างมันเถอะอ่ะถึงมันได้มันก็ได้น้อยอ่ะก็ก็ช่างมันนะออกก็ช่างมันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะชอบประมาณนี้สองเจ็ดหกหนึ่งแปดสองสามเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งประมาณนี้อันนี้คือเลขที่มินชอบเราก็ น่าจะเลือกนะอันนี้คือใจมินเองนะเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสนับสนุน ฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นอ่ะเราต้องพูดให้ติดปากไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวงานเข้านะครับอ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ที่แอดมินชอบนะครับผมนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรวยๆทุกคนเลยนะครับวันนี้